สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ วันนี้ช่วงเย็นนะคะ พาทีมงานมาเที่ยวค่ะพี่น้อง
ก็อีเลย
ค่ะ ทีมงานมาหาเหรียญสาว ว้าว ผู้ชาย
เอาวันเนี่ย เอามาจบลง
ที่นี่ก็ที่คืออหย่างเคลื่อนมาเคลื่อนอหย่าง โนนสังนะคะ แน่ ไปลงรถลูกพี่
ไหนเขาเรียนเห็นมึงรถ
มาตั้งไก่มาหากินน้ำสม <laughs> ก็ได้พาแวะตลาดนะคะ ก็ได้อาหารทะเล ไปให้ทีมงานกินตอนเย็นนะคะ ได้หอยแมงภู่ได้หอยหลายอย่างได้ปลาหมึกนะคะ ไปให้ทีมงานเฮ็ดกินแรงค่ะ
เออกับตัวนี้ตัว
ตอนนี้ก็ยังอยู่นนสังนะคะ ทุกคน
เข้ามาแล้วมาแล้วมันจอดอก
มีงานงอกค่ะ ลงสิพาไปเล่นสาว
จะให้กูอะไรดูดอีกเนี่ย
ไม่ใช่กูดูอะไรอีก
<laughs> มาตั้งไกล เพิ่นมาตั้งไกลกินเก็ตน้ำส้มนี่บ่
ดูเราไม่ได้ว่าไม่ใช่
โอ้
อะไรดูดอีกไม่ใช่อะไรดูดอีกเนี่ย มันให้กูดูดอะไรอีกเนี่ยได้ไง
<laughs> เอาน้ำลายหยด
จะให้อะไรดูดอีกเนี่ยมันบอกไม่ได้แต่นี่มันไม่ใช่กูดูดอะไรอีกเนี่ย
พ่อประคองเลยเนาะ
อย่างเงี้ย
งามเลย ไม้
อืม
ว้าว
เห็นผู้บ่าววะ นี่ผู้บ่าวนั่งนี่
บอผู้เฒ่าตัวนี้
ผู้บ่าว ผู้บ่าวขอเบอร์เนี่ย
เขาหน้าปังมันบ่อน
โทรศัพท์บ้านเปลี่ยน
อันนี้ก็สาว
เสี่ยโบ๊ทได้อะไร ได้ตีนเ
จะตีน
ขยะขยะแม่ไว้
สี่ยโบ๊ทกินตีน
ขยะแม่ขยะแม่
จานโอได้อะไรจานโอ
มันมีน้ำจิ้ม
ฮะ
มีไอ้ดิ
อันนี้ของฉัน
เนี่ย ไม่ให้ซื้อมาบ่
กูก็เลยยัง
ไม่ซื้อน้ำส้มไม่เท่า
แนวอยู่ ไปเอากุญแจมันหนึ่งนี่
ว่าน้ำส้มไม่เผาแซ่บด้วย
ใส่ไปเลย
ขวน
นี่คือน้ำส้มแม่เผา
ซื้อเท่ามันนะ ชื่ออะไร
แซ่บอยู่
แม่เฒ่าแท้บ่
เออ
ย่างไปมันมีตลาดหรอมันต้องย่างอีกจะน้อยพุ่นต้อง100 200 เมตร
ไปซื้อร้านไม่เท่ามันนะ
ตาดอกก็บอกมามัน
เดี๋ยวตอนเย็นจะไลฟ์สดนะคะทุกคน ตอนเย็นจะไลฟ์สดอยู่ค่ะ ทีมงานได้เตรียมเบาะมาให้ นั่งนะคะ
ดีอยู่เห็นไหม
เดี๋ยว อ้วนแล้วอ่ะ
แซ่บๆได้แหมตีนมาพา
แห่นตีน อันนั้นแห่นอะไรอ่ะ ความสุขเล็กๆของทีมงานนะคะ
ป้าไอ้เจ้าดำเลย
อันนี้ก็แห่นตีน
สีดำว่าสันพวก
อาหารตามาแล้วค่ะ อาหารตาอยู่ด้านหลังค่ะ
เอาเงี้ยมา
วันเรา
ของเหมือนเนี่ย
42อันนั้นเขาอยู่ใส่งัวป่ะ บกอย่างเนี้ย
แกใส่บักโ
โอ้ตำรวจมาแต่ไหนเนี่ย ตำรวจมา เยี่ยมทีมงานนะคะ FC นะคะ
มันพอเลย
ว่าดิขี่มาใช่ไหม
ไป3,000
ว่าดิขี่กับบ้า
ปะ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 โยนนิ้วโป้งโยนนิ้วโป้งในเล่าหนึ่งโยนนิ้วโป้ง เอาโยนนิ้วโป้งแม่รู้บ่ฮะ เอา
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ที่ไปเตะบอลเมื่อนั้นน้ำมันเบิด
ว่าชี้ว่าเกิดว่าชี้คือ
แลนเปิดไฟ
ไม่รู้ว่า สายมาตรวจนะคะ ทุกคน จะได้พาทีมงานฝ่าวกลับแล้วค่ะที่นี่ โอ้ อาจารย์โอตไปไหนทำไมถึงเงียบจัง
ถ้าจะจริง